สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทับหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในอีกหนึ่งคาบนะคะ ของในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ จากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยใครจำได้บ้างคะ คาบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยมีด้วยกันสี่ขั้นตอน เดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนนะคะ ไปทบทวนกันก่อน และเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะวันนี้ อ่า มาดูกันนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้น จากคาบที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่ขั้นตอน หนึ่ง พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา เรามาทบทวนว่าปัญหาคืออะไร ข้อมูลเข้ามีอะไรบ้างนะคะ สอง วางแผนการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาควรทำอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร สาม ลงมือแก้ปัญหา แก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะคะ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาคือเมื่อเราพิจารณาแล้ววางแผนแล้ว ลงมือแก้ปัญหาแล้ว ทีนี้เราก็มาตรวจสอบผลการแก้ปัญหาว่าผลของการแก้ปัญหาที่เราได้ทำหรือดำเนินการอ่ะ เป็นไปตามที่เราคาดหวังไหม หรือว่าถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามคาดหวัง เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะอ่ะ จากสถานการณ์ตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูจะลองให้นักเรียนลองใช้สี่ข้อที่คุณครูทบทวนให้เมื่อกี้ เพื่อแก้ปัญหา ทุกๆเช้าก้านและกิ่งจะเดินทางออกจากบ้านเวลาเจ็ดโมงเช้า ซึ่งจะไปทันเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ แต่ถ้าวันไหนฝนตก ก้านและกิ่งจะถึงโรงเรียนสาย ถ้านักเรียนเป็นก้านและกิ่งจะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อให้ได้ไปโรงเรียน เพื่อไม่ให้ไปโรงเรียนสายในวันที่ฝนตก อ่ะ จากที่คุณครูอ่านให้ฟังสถานการณ์นี้ นักเรียนคิดว่าสถานการณ์เนี้ย เขาบอกว่าหนึ่งพิจารณาใช่ไหมคะ เราต้องพิจารณา และทำความเข้าใจปัญหาก่อน ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรคะ ปัญหาของเรื่องนี้คืออะไร อ้าว นักเรียนดูนะคะ ปัญหาของเรื่องนี้คือ ปัญหาของเรื่องนี้คือ โรงเรียนสายในวันที่ฝนตก ก็คือถ้าสมมุติว่า ฝนไม่ตก เมื่อกิ่งกับก้าน เมื่อก้านและกิ่งมาโรงเรียน ก็จะไม่สาย ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมา การไปโรงเรียนของกิ่งกับก้านก็จะทำให้ช้าลง ทีนี้ก็จะประสบปัญหาการมาโรงเรียนสาย เรามาช่วยก้านและกิ่งในการแก้ปัญหานี้กันนะคะว่าจะต้องทำยังไง ขั้นตอนการแก้ปัญหามีด้วยมีด้วยกันสี่ขั้นตอน หนึ่ง พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของเรา ปัญหาของก้านและกิ่งคืออะไรคะนักเรียน มีให้เลือกระหว่าง A กับ B นะคะ A วันที่ฝนตก ถ้าก้านและกิ่งออกจากบ้าน เจ็ดโมงเช้าจะไปโรงเรียนสาย B ไปโรงเรียนสายในวันที่ฝนตก นักเรียนลองพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหาดูนะคะ ปัญหาของก้านและกิ่งคืออะไร อ่าลองตอบดูคิดไว้ในใจ ดูว่าตรงกับที่คุณครูเฉลยไหม ติ๊กตอก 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 อ่า เฉลย ข้อ A นะคะ วันที่ฝนตก ถ้าก้านและกิ่งออกจากบ้าน เจ็ดโมงเช้า จะไปโรงเรียนสาย อ้าว ลำดับที่สองคืออะไรคะ วางแผนการแก้ปัญหา นักเรียนมาดูนะคะ การวางแผนการแก้ปัญหา จากสถานการณ์ นักเรียนคิดว่าการวางแผนการแก้ปัญหา ก้านและกิ่งจะทำอย่างไร ข้อ A ออกจากบ้าน เจ็ดโมงเช้า ข้อ B ออกเดินทางก่อน เจ็ดโมงเช้า นักเรียนคิดว่าก้านและกิ่งควรจะวางแผนการแก้ปัญหายังไงดีคะ อ้าว คิดเลย ติ๊กตอก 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 เฉลย ปึ้ง ก้านและกิ่งนะคะ ต้องออกเดินทางก่อน เจ็ดโมงเช้า เพราะเขาบอกแล้วว่า ถ้าสมมุติว่าวันปกติที่ฝนไม่ตก เจ็ดโมงเช้ามาโรงเรียนไม่สาย แต่นี่วันฝนตกนักเรียนต้องคิดว่าก้านและกิ่งต้องเผื่อเวลา ฉะนั้น ต้องออกเดินทางนะคะ ต้องออกเดินทาง ก่อน เจ็ดโมงเช้าถึงจะทำให้ก้านและกิ่งไม่สายนะคะ ทีนี้ลำดับต่อไปคือลงมือแก้ปัญหา ลงมือแก้ปัญหา นักเรียนลองคิดดูว่าขั้นตอนการลงมือแก้ปัญหา จะทำอย่างไร ข้อ A ตื่นนอนเช้าและทำกิจวัตรเร็วขึ้น ข้อ B ออกจากบ้านเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น นักเรียนคิดว่าการลงมือแก้ปัญหาจะทำยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลย ปิ้ง อ้าว คุณครู ทำไมเฉลยสองข้อคะ เพราะว่าการลงมือแก้ปัญหา มันอยู่ที่เราเป็นคนแก้ปัญหา นักเรียนอาจจะคิดว่าขั้นตอนการแก้ปัญหานักเรียนก็คือ ตื่นนอนเช้าแล้วทำกิจวัตรให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้ไปเร็ว ถูกไหมคะ หรือออกจากบ้านให้เร็วขึ้น ก็จะไปทำให้ไปไม่ ก็จะทำให้การไปโรงเรียนไม่สายถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเมื่อลงมือปฏิบัติเราสามารถลงมือได้หลากหลายวิธีนะคะ อ้าว ตัวสุดท้ายคือ ตรวจสอบผลใช่ไหมคะ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา เรามาดูว่าตรวจสอบผลลัพธ์ จะได้อะไร ข้อ เอ ก้านและกิ่งไปทันเคารพธงชาติ ข้อ บี ก้านและกิ่งไปไม่ทันเวลาเข้าแถว เมื่อเราแก้ปัญหาตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสามอันเนี้ยนักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ของการแก้ปัญหานักเรียนจะเป็นยังไง ติ๊กตอก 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 ตึ้ง ก้านและกิ่งนะคะ ไปทันเคารพธงชาติค่ะ เพราะว่า ได้วางแผนการแก้ปัญหาแล้ว ทีนี้ผลลัพธ์ก็คือก้านและกิ่งไปทันเคารพธงชาติ อันนี้นะคะก็คือเป็นการทบทวนเรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหาทั้งสี่ขั้นตอน วันนี้เราจะมาเรียนมาเรียนในเรื่องต่อไปนะคะ ไปดูกันว่าเรื่องอะไร อ้าว ดูหัวข้อนี้ก่อน การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ การแก้ปัญหาเบื้องต้น การแก้ปัญหา มีลำดับขั้นตอนนะคะ การที่เราจะแก้ปัญหาเราต้องมีลำดับขั้นตอน แสดงลำดับขั้นตอนจะช่วยเราเข้าใจและก็ตรวจสอบง่าย เมื่อนักเรียนมีปัญหานักเรียนต้องตั้งเป็นลำดับขั้นก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อเราทำลำดับขั้นเสร็จ เราก็จะได้เข้าใจ เราต้องทำลำดับขั้นตอน เพื่อช่วยให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายนะคะ อ้าว ทีนี้เมื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา อาจจะทำได้หลายวิธีนะคะ นักเรียนอาจจะทำไม่เหมือนกับของเพื่อน ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวว่า ทำไมเพื่อนไม่แก้ปัญหาเหมือนเรา ทำไมเราถึงไม่แก้ปัญหาเหมือนเพื่อน การแก้ปัญหาทำได้หลากหลายวิธีไม่ได้ตายตัวนะคะ ฉะนั้น ขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่ที่ใครจะตั้งข้อหนึ่ง สอง สาม หรือสาม สี่ แล้วแต่เราจะตั้งนะคะ อ่ะมาดูว่าขั้นตอนการแก้ปัญหาประกอบด้วยขั้นตอนการเขียนบอกเล่าเป็นข้อความ และ การวาดเป็นรูปภาพเพื่อแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา และการใช้สัญลักษณ์นะคะ แต่วันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือ การเขียนบอกเล่า วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของการเขียนบอกเล่าตัวนี้ก่อนนะคะ อีกสองตัวเราค่อยเรียนสัปดาห์หน้านะคะ เรามาดูการบอกเล่าก่อน การเขียนบอกเล่าทำยังไง การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ คือการถ่ายทอดความคิดวิธีการแก้ปัญหา เป็นข้อความ เขาบอกแล้วว่าเขียนบอกเล่ามันก็จะต้องเป็นข้อความ ตามลำดับนะคะ โดยคำนึงถึงการทำงาน ก่อนและหลังนะคะ ดูให้ดีนะคะ การเขียนบอกเล่านะคะ จะจะเป็นข้อความตามลำดับ ซึ่งจะต้องมีก่อนและหลังนะคะ นี่เรามาดู การจัดลำดับขั้นตอนโดยการเขียนบอกเล่า เป็นวิธีการวางแผนการแก้ปัญหาโดยการเขียนลำดับการทำงาน โดยใช้ภาษาหรือข้อความที่เข้าใจง่ายนะคะ ต้องใช้ข้อความที่เข้าใจง่ายกระทัดรัด สามารถสื่อถึงสิ่งที่ต้องการได้อย่างชัดเจนนะคะ มันจะไม่กำกวม มันจะอธิบายชัดเลยว่าหนึ่งเราควรทำอะไร สองทำอะไรนะคะ อ่าทีนี้คุณครูยกตัวอย่าง ยาย่าจัดลำดับขั้นตอนการซักผ้าด้วยการเขียนบอกเล่า นักเรียนลองนึกตามคุณครูนะคะ คุณครูจะบอกวิธีการซักผ้าของยาย่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเติมน้ำใส่กระมัง สองใส่ผงซักฟอก สามใส่ผ้าในกระมังนะคะ สี่ขยี้ผ้า ห้าบิดผ้า หกตากผ้า เห็นไหมคะ เราจะมีการลำดับขั้นอย่างชัดเจนแล้วก็บอกขั้นตอนเพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย กระทัดรัดเอามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เพื่อให้การเข้าใจเรื่องการเขียนบอกเล่าเนี่ยเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น หลังจากตื่นนอนในตอนเช้านักเรียนทำกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย พับผ้าปูที่นอน แล้วก็ไงนะ อาบน้ำแปรงฟันกินข้าว เอามาดูตัวอย่างคุณครูมีอะไรบ้างนะคะ แปรงฟัน อาบน้ำ แล้วก็รับประทานอาหาร นี่คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆ ทีนี้คุณครูจะมาแสดงลำดับขั้นตอนการแปรงฟัน โดยการเขียนบอกเล่านะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง คุณครูหยิบแปรงสีฟันขึ้นมาก่อน สอง คุณครูบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันนะคะ สาม บ้วนปากด้วยน้ำเปล่า สี่นะคะ แปรงฟันถูไปมาให้ทั่วๆนะคะ ห้า บ้วนยาสีฟันในปากทิ้ง และบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการแปรงฟันนะคะ คุณครูมีด้วยกันห้าขั้นตอน นักเรียนอาจจะมีเยอะกว่าครูหรือว่าอาจจะมีน้อยกว่าครูแล้วแต่นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะบอกหยิบแปรง บีบยาสีฟัน แล้วก็ถูฟัน แล้วก็บ้วนปาก อาจจะมีแค่สี่ขั้นตอนนะคะ ทีนี้มันอยู่ที่ในการเขียนแสดงลำดับของเรานะคะ อ้าว ทีนี้มาดูขั้นตอนการหุงข้าวบ้างขั้นตอนการหุงข้าวมีอะไรบ้างเอ่ย คิดตามนะคะ หนึ่ง ตวงข้าวใส่หม้อ สอง เทน้ำใส่หม้อ สาม ซาวข้าวแล้วเทน้ำทิ้ง สี่นะคะ เทน้ำสะอาดใส่ ห้า นำหม้อชั้นในใส่ตัวหม้อนะคะ หก เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว เจ็ด กดปุ่มเพื่อให้หม้อข้าวทำงาน แปด ถอดปลั๊กเมื่อข้าวสุกแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายขั้นตอนการหุงข้าว ซึ่งระบุเป็นขั้นตอนเป็นลำดับเรียบร้อย มีหนึ่งทำอะไร เขียนลำดับ เขียนข้อความชัดเจนว่าหนึ่งทำอะไร สองทำอะไร เห็นไหมคะ นี่คือการเขียนลำดับขั้นตอนโดยการเขียนเป็นข้อความเห็นไหมคะ การเขียนบอกเล่าแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการเขียนบอกเล่านะคะ ใช้วิธีการเขียน ทีนี้การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าของการทำไข่ตุ๋น คุณครูทำอะไรบ้างทำไข่ตุ๋นหนึ่ง ตอกไข่ใส่จานที่สาม ตอกไข่ใส่ชามที่สามารถเข้าเตาไมโครเวฟได้ สอง ตีไข่นะคะ สาม ใส่ซอสปรุงรส สี่ ใส่หมูสับที่สุกแล้วและโรยด้วยผัก ห้า นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ หก นะคะ ตั้งเวลาอบ สาม นาที เจ็ด นะคะ นำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานออกจากเตาอบไมโครเวฟ อันนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าของขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นนะคะ เราไปดูตัวอย่างอันต่อไปนะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นักเรียนต้องใส่หน้ากากอนามัยออกนอกบ้านทุกวัน แต่จำนวนหน้ากากอนามัยของนักเรียนมีเพียงสองชิ้นนะคะ นักเรียนแก้ปัญหาโดยการทำความสะอาดหน้ากากอนามัยทุกวันอย่างถูกวิธี เพื่อนำไปใช้อย่างปลอดภัย อันนี้ก็คือปัญหาของเรา ปัญหาของเราคือเรามีหน้ากากอนามัยแค่สองอัน ทีนี้เมื่อเรามีสองอัน เราก็ต้องซักทำความสะอาดเพื่อที่จะได้ใส่ในวันต่อไปใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนขั้นตอนการซักหน้ากากอนามัยนะคะ คุณครูเขียนขั้นตอนการซักหน้ากากอนามัยของคุณครูมีด้วยกันห้าขั้นตอน ไปดูว่าห้าขั้นตอนเนี้ยคุณครูเขียนว่ายังไงบ้างนะคะ หนึ่ง ซักด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วไม่ควรแช่ทิ้งไว้ สอง ขยี้เบาๆให้ทั่วทั้งผืน สาม นะคะ ล้างน้ำให้สะอาดบิดให้หมาด สี่ นะคะ นำไปตากที่ที่มีอากาศถ่ายเท แต่ไม่ควรนำไปตากแดดจัดๆนะคะ ห้า อย่ารีดเตารีดลงบนผ้าโดยตรง ควรกลับด้านรีดหรือใช้ผ้ารองรีดนะคะ อันนี้ก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ ขั้นตอนการซักหน้ากากอนามัยของคุณครูซึ่งมีห้าขั้นตอนนะคะ อ้าวมาดูสไลด์ต่อไป อันนี้นะคะเป็นการบ้านให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ให้นักเรียนไปทำเอง การบ้านของคุณครูให้นักเรียนเขียนแสดงลำดับขั้นตอนการทอดไข่เจียว โดยการเขียนบอกเล่านะคะ นักเรียนเห็นทางด้าน ซ้ายมือนี้ไหมคะ ในกรอบตรงนี้ที่คุณครูติ๊กถูกตรงนี้ กรอบฝั่งนี้เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเลือกข้อความเหล่านี้นะคะ แล้วเอาไปใส่หลังหมายเลขนะคะ คุณครูให้นักเรียนแสดงขั้นตอนการทอดไข่เจียว คุณครูมีช้อยมาให้สุกแล้วตักใส่จาน ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน เทไข่ใส่กระทะ ตีไข่ให้เข้ากัน ตอกไข่ใส่ชาม พลิกกลับไปมาให้สุกทั้งสองด้าน ใส่เครื่องปรุง ทีนี้นะคะหน้าที่ของนักเรียน นักเรียนเอาข้อความเหล่านี้แหละ มาเรียงกันใหม่นะคะ เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จนครบทั้งเจ็ดข้อนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มป สองทับหนึ่งเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะงานของเรามีด้วยกันสองชิ้น ชิ้นที่หนึ่งก็คือการเขียน เขียนอะไรคะ เขียนขั้นตอนการแก้ปัญหา สถานการณ์ตัวอย่างของหน้าเจ็ดและก็หน้าแปด งานชิ้นที่สองก็คือให้นักเรียนบอกขั้นตอนการทอดไข่เจียว โดยการเขียนบอกเล่าขั้นตอนการทอดไข่เจียว ทั้งเจ็ดขั้นตอนนี้แหละทำลงในสมุด แล้วก็ถ่ายส่งไลน์มาให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องป สองทับหนึ่งนะคะ ลองทำดูไม่ได้ยากเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ